หีบไม้ใต้เตียง เวอร์ชันการ์ตูน ตอนที่สิบสาม เงื่อนงำที่ไร้หลักฐาน
ผมกลับมาถึงร้านก็เย็นมากแล้ว ผมรีบเคลียร์งานที่กองสุมอยู่เต็มโต๊ะ หลายวันมานี้ ผมมัววุ่นวายอยู่กับเรื่องของเมียเก่า จนไม่ได้สะสางงานบัญชีในร้าน ผมรู้สึกสะกิดใจ กับคำพูดของเจ้าหน้าที่พยาบาลเมื่อตอนบ่าย
แม้ลูกสาวคุณหน้าเหมือนคุณมากเลยนะคะ ยังกะถอดพิมพ์กันมาเลย
มันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่ลูกสาวของไอ้เลิศจะมาหน้าตาเหมือนผม นางพยาบาลคนนั้น ก็คงจะพูดจาไปเรื่อยเปื่อย แต่มันก็แปลก ที่ผมไม่ได้มีความรู้สึกรังเกียจเด็กคนนั้นเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่รู้ว่าเป็นลูกชู้ ตรงกันข้าม ผมกลับรู้สึกสนิทสนม และเอ็นดูเธอเสียอีก อาจเป็นเพราะว่า ผมเห็นใจที่เธอไม่มีพ่อ และไอ้เลิศมันก็เคยเป็นเหมือนญาติสนิทของผม แต่จะว่าไปแล้ว ใบหน้าของเธอ ก็มีส่วนคล้ายผมมากจริงๆ คิดมากไปแล้วเรา กว่าจะเคลียร์บัญชีเสร็จก็เกือบสามทุ่ม ผมลืมไปเลยว่า ต้องโทรหานายปกรณ์ เขาเข้านอนหรือยังก็ไม่รู้ ขอโทษนะครับ ที่ผมโทรมาดึกไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับ ผมยังไม่นอน
พรุ่งนี้ผมจะไปหาคุณปกรณ์แต่เช้านะครับ มีหลายเรื่องที่ผมอยากคุยกับคุณปกรณ์
ยินดีครับ ผมจะรอ
เช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็ไปที่บ้านของนายปกรณ์ นายปกรณ์รอผมอย่างใจจดใจจ่อ ก่อนอื่น ผมต้องเล่าเรื่องในอดีตบางอย่าง ให้คุณปกรณ์ฟังเสียก่อน
เชิญเล่ามาได้เลยครับ
เมื่อสิบสี่ปีก่อน ผมแต่งงานอยู่กินกับภรรยาคนแรก และสร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยมีเงินมากมาย เธออยู่กับผมได้แปดปี จากนั้นเธอก็หนีตามชายชู้ไป อีกสี่ปีถัดมา ผมก็มีภรรยาคนที่สองเป็นแม่ม่ายลูกติด เธออยู่กับผมได้สองปีกว่าๆ เธอก็ขอหย่ากับผม และย้ายไปอยู่ทางภาคใต้ ตอนนั้น ผมไม่รู้เหตุผลว่าทำไมภรรยาทั้งสองคนของผม จึงทิ้งผมไป แบบไม่มีเหลือเยื่อใย และเมื่อสองปีก่อน ผมก็ได้เผชิญหน้ากับ ชายที่เป็นชู้กับภรรยาคนแรกของผมโดยบังเอิญ มันเป็นลูกน้องเก่าของผมเอง ชื่อไอ้เลิศ ผมช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลเมียของมัน ที่เป็นเมียเก่าของผม แต่แทนที่มันจะขอบคุณ มันกลับบอกว่า เมียผมอโหสิกรรมให้กับผมแล้ว ตอนนั้นผมโกรธมาก และเจ็บใจมากด้วย แต่อีกหนึ่งปีถัดมา จู่ๆลูกชายของเมียคนที่สองของผม ก็แวะมาหา เขามาบอกว่า อดีตเมียคนที่สองของผม ซึ่งเป็นแม่ของเขา ตายเสียแล้ว และยังบอกอีกด้วยว่า ก่อนเธอจะตาย ได้ฝากคำสั่งเสียเอาไว้ถึงผม เธอบอกว่า เธออโหสิกรรมให้ผมแล้ว จากจุดนี้เอง ทำให้ผมเริ่มค้นหาสาเหตุ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมมีทั้งสองคนของผม ถึงบอกว่าอโหสิกรรมให้กับผมแล้ว จนมาเมื่อสองวันก่อนนี้เอง ผมได้ไปพบกับอดีตภรรยาคนแรกของผมอีกครั้ง ซึ่งเธอกำลังป่วยหนัก แต่พอเธอเห็นหน้าผมเท่านั้นแหละ เธอก็เปิดฉากด่าผม ยังกะโกรธแค้นกันมาแต่ชาติปางก่อน สิ่งที่เธอด่า และกล่าวหาผมก็คือ ผมมีผู้หญิงอื่น และการกล่าวหาที่รุนแรงมากก็คือ ผมกับผู้หญิงที่ผมพามา ช่วยกันรุมทำร้ายตบตีเธอ ทีแรกผมเข้าใจว่า เธอต้องการที่จะกลบเกลื่อน เรื่องที่เธอหนีไปกับชายชู้ ก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อเบี่ยงเบนความผิดที่เธอนอกใจผม แต่พอผมมาได้ยินเรื่องของคุณประกรณ์ ความคิดที่ว่า เธอนั้นสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา ก็เริ่มเปลี่ยนไป โดยเฉพาะประเด็น เรื่องของชุดนอนสีเหลืองนั่น
แล้วคุณคิดว่า เราสองคนทำร้ายตบตีเมียตัวเอง อย่างนั้นหรือ
เรื่องนั้นผมก็ยังไม่รู้ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนที่เธอบอก และผมก็ไม่เชื่อว่า ผมจะทำร้ายเธอด้วย
เรื่องนี้เราจะทำยังไงกันดี บอกตรงๆเลยนะว่า ผมอยากคืนดีกับเมียผมมาก
ผมคงต้องไปคุยกับภรรยาของคุณประกรณ์
เพื่ออะไรเหรอครับ
เพื่อยืนยันว่า ผู้หญิงที่ภรรยาผมและภรรยาคุณพูดถึง นั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป นะคะ